ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูนะ นี่ผมไปเจอจาก support ของตัว Apple เขาเลยนะ ใครที่ใช้ iPad อยู่นะ แล้วก็เจอเนี่ย iPad ของคุณนะชาร์จไม่เข้านะ หาก iPad ของคุณชาร์จไม่เข้านะ หากแบตเตอรี่ใน iPad ของคุณไม่ชาร์จหรือชาร์จช้าให้ดูสิ่งที่ควรทำนะ ก็คือตัวรูปแบตเตอรี่นะ มันไม่คือรูปสายฟ้านะ ปกติคุณจะเห็นรูปสายฟ้าปรากฏบนไอคอนแบตเตอรี่ในแถบสถานะ หรือเห็นไอคอนแบตเตอรี่ขนาดใหญ่บนหน้าจอล็อกนะครับกรณีคุณล็อกหน้าจออยู่ มันก็จะเป็นไอคอนขนาดใหญ่นะขึ้นบนหน้าจอนะ ถ้าคุณไม่เห็นนะ เอ่อหนึ่งเลยคือคุณต้องเชื่อมต่อ iPad ของคุณเข้ากับสายชาร์จนะ ควรจะเป็นสายชาร์จที่มาพร้อมกับ iPad ของคุณก็คือแบบรุ่นมาตรฐานของเขานะครับ แล้วก็สองให้เสียบสายชาร์จกับแหล่งจ่ายไฟดังต่อไปนี้นะ คืออะแดปเตอร์แปลงไฟแบบ ยู เอส บี นะที่เสียบเข้ากับเต้ารับบนผนังที่ใช้ ที่ใช้งานได้นะครับ ขอให้ แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์แปลงไฟแบบ ยู เอส บี ที่มาพร้อมกับ iPad ของคุณนะ ก็คือหลักๆเลยก็คือสายที่มากับ iPad ของคุณนะครับ หรือว่าคุณจะซื้อ แยกต่างหากมา แต่ก็ควรจะต้องเป็นสาย มาตรฐานของ iPad เขานะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะ กรณีคุณอาจจะ ชาร์จกับพอร์ต ยู เอส บี นะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะ ก็คือควรจะต้องเป็นพอร์ตที่รองรับ ยู เอส บี สอง นะ หรือใหม่กว่า บนคอมพิวเตอร์ที่เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้อยู่ในโหมดพักเครื่องนะ โหมดพักเครื่องก็คือคอมพิวเตอร์คุณไม่ได้เข้าโหมด sleep นะ แล้วก็ฮับจ่ายไฟ ยู เอส บี นะ กรณีคุณอาจจะใช้ฮับนะ ก็ควรจะเป็นอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่ได้รับการรับรองจาก Apple นะ ก็คือต้องเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของเขานะ หลักๆประมาณอย่างนั้น หาก iPad ยังชาร์จไม่เข้าอีกนะครับ ใช้อะแดปเตอร์แปลงไฟอื่นหรือสายชาร์จอื่นลองดูนะ คือว่าบางทีมันอาจจะเป็นที่สายนะ ให้คุณลองใช้สายอื่นลองดูว่ามันชาร์จเข้าไหม คือรูปไอไอคอน อย่างนี้ไหมนะครับ คือถ้ามีสายอื่นก็ให้ลองใส่ ใช้สายอื่นดูนะว่าว่ามันชาร์จเข้าไหม ตรวจสอบให้แน่ใจว่า iPad ของคุณไม่ร้อนหรือเย็นเกินไปนะ คือ iPad นะเขาจะมี คุณสมบัติในตัวของเขาเองนะ กรณีเครื่องร้อนเกินไปหรือว่าเย็นเกินไปนะ เขาจะไม่ยอมชาร์จไฟให้นะ เพื่อ เอ่อป้องกันตัวเขาเองเอาง่ายๆนะ ถ้าร้อนเกินไปก็ มันก็จะไม่ดีใช่ไหมครับ เขาจะไม่ยอมให้เราชาร์จนะ ให้ตรวจสอบดูว่า เครื่องคุณเย็นเกินไปหรือว่าร้อนเกินไปหรือเปล่า ถ้าร้อนก็คือคุณเอามือแตะหลังเครื่องดูก็ได้ว่ามันร้อนเกินไปหรือเปล่า ถ้าร้อนก็รอให้เขา เครื่องเขาเย็นลงก่อนนะ แล้วก็วิธีการนะบังคับให้ iPad รีสตาร์ท นะ หาก iPad ยังชาร์จไม่ติด ให้บังคับ รีสตาร์ท นะ โดยวิธีการต่อไปนี้นะครับสำหรับ iPad ที่ไม่มีปุ่ม Home นะ หนึ่ง กดปุ่มระดับเสียงที่ใกล้กับปุ่มด้านบนที่สุดและปล่อยปุ่มอย่างรวดเร็วนะครับ คุณดูตามภาพนี้นะครับ สอง กดปุ่มระระดับเสียงที่ห่างจากปุ่มด้านบนที่สุดและปล่อยปุ่มอย่างรวดเร็วนะครับ สาม กดปุ่มด้านบนค้างไว้จนกว่า iPad จะรีสตาร์ทนะ คราวนี้สำหรับ iPad ที่มีปุ่ม Home นะ กดปุ่มด้านบนหรือด้านข้างและปุ่ม Home ค้างไว้ พร้อมกันนะครับจนกว่าจะเห็นโลโก้ Apple นะก็คือกดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม ด้านบนนะ ค้างไว้พร้อมกันนะกดพร้อมกันจนกว่าจะเห็นโลโก้ Apple นะครับ และหากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะ ก็สามารถคลิกที่ตัวนี้ได้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์หน้า support ตัวนี้ไว้ข้างใต้คลิปด้วยนะครับ ผมพอดีผมก็เปิดดูเล่นๆนะเอามาเจอพอดีนะใครที่เจอปัญหา iPad นะ ชาร์จไม่เข้าหรือว่าชาร์จช้านะ ไม่ขึ้นรูปแบตเตอรี่ เป็นสถานะอย่างนี้นะคุณลองทำตาม วิธีนี้ดูก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าลองทุกวิธีแล้วยังไม่ได้นะ ก็ส่งร้านเถอะนะครับถ้ายังอยู่ในประกันก็ส่ง ร้านไอ้ พวก Apple เขานะแต่ถ้าเลยประกันมาแล้วก็ ร้านมือถือธรรมดาก็น่าจะทำได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ